สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอของขลังที่จะช่วยในด้านความรัก เมตตามหานิยม พร้อมมวลสารอาถรรพ์และยันต์ที่จารึกไว้ให้เห็นอย่างเด่นชัด นั่นก็คือหัวใจเสน่ห์นั่นเองครับ หัวใจเสน่ห์นั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่จะช่วยให้ผู้ที่บูชานั้นสมหวังในเรื่องของความรัก จะทำให้คนหลงแบบหัวปักหัวปั๊มหญิงชายใดที่หมายปองก็จะเข้ามารักใคร่ชอบพอ ทำให้เพื่อนรักเพื่อนหลงเพื่อนร่วมงานสามารถเข้ากันได้ พูดง่ายพูดเจรจาได้อย่างราบรื่น เป็นเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจผู้ที่พบเจอ หากผู้ใดหลงรักแล้วก็จะไม่มีวันเสื่อมคลายครับ ซึ่งหัวใจเสน่ห์นี้เองนะครับได้อัดแน่นไปด้วยมวลสารอาถรรพ์ด้านมหาเสน่ห์ที่เป็นเลิศ และมีหลากหลายสีสันให้เลือก สีเขียวมวลสารรากราคาครับ ให้คุณทางด้านกามอารมณ์ทำให้เกิดราคะในตัว หากมีไว้บูชาจะทำให้เกิดอาการใจอ่อนและเคลิ้มได้ง่าย สีขาวเถาวัลย์หลง ช่วยให้คนเข้ามารักเข้ามาหลงอย่างไม่ขาดสาย เป็นเสน่ห์ต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่บูชา สีชมพูว่านดอกทองแท้ทำให้เกิดเมตตามหานิยมช่วยในด้านการค้าขายได้เป็นอย่างดี สีน้ำตาลว่านดอกทองมหาอุดม ช่วยในด้านมหาเสน่ห์ที่รุนแรง เพราะว่านดอกทองมหาอุดมนั้นเป็นว่านเสน่ห์สูงสุด และจัดว่าเป็นย่านพระยาเทครัว ซึ่งจะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูงที่สุดเลยครับ สีส้มว่านจูงนาง เสริมเสน่ห์กับเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดี ว่านนี้นิยมใช้กันในหมู่ของหนุ่มๆชายฉกรรจ์ ซึ่งทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์และช่วยดึงดูดสาวๆครับ สีเหลืองว่านสาวหลง เป็นว่านเสน่ห์ตัวหลักในการทำเครื่องรางของขลังด้านมหาเสน่ห์ ช่วยในการค้าขาย เสริมเสน่ห์แก่ผู้ที่บูชา ทำให้มีเสน่ห์ชวนหลงไหลมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนอีกด้านของหัวใจเสน่ห์ทุกชิ้นนั้นนะครับ จะเป็นยันต์พุฒซ้อน ว่ากันว่าเป็นยันต์ที่โด่งดังมากจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นมหายันต์สูงสุดของยันต์ทั้งปวง ใช้ได้สารพัดประโยชน์ ทำให้คนเห็นคนรัก คนอยากเข้ามาพูดคุยทักทาย นำไปใช้ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ซึ่งเรียกได้ว่าหัวใจเสน่ห์ทุกชิ้นของเรานะครับ อัดแน่นไปด้วยมวลสารที่มีพุทธคุณโดดเด่น และเสริมด้วยยันต์พุฒซ้อนที่เป็นยันต์ที่โด่งดังมาก และให้คุณในด้านมหาเสน่ห์ได้เป็นอย่างดีครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะบูชาหัวใจเสน่ห์ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกไปยังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ซึ่งเรามีมากมายหลายสีให้ท่านได้เลือกสรร และท่านนะครับยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยสั่งซื้อกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าที่เราจะนำเสนอให้กับท่านนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ